ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับจะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นั่นเองซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันหยุดนั่นเองเพราะว่าตรงกับวันแม่นะครับศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ก็ เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปดูเสาปูนนะครับเอาไปติดรั้วด้านหน้าเพราะว่าเสาไม้มันหักหมดแล้วไม่แน่ใจว่ามีคนไปพิงไหมพังหมดเลย <laughs> ก็ต้องทำใหม่เป็นเสาปูนนะครับแต่เผื่อเคลื่อนย้ายด้วยมันอยู่ในแนวเขตนะครับแนวเขตทางเผื่อเคลื่อนย้ายด้วยแล้วทีนี้ เขาเรียกว่ายังไงนะวันนี้มีปล่อยอยู่1คันนะครับของพี่พิชิตเป็นเจ้าตัว ZP เกียร์อัตโนมัติราคา1 ล้านบาทแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะอยากไปดูคันของพี่เปิ้ลไอ้คันนี้มันสวยมากแล้วมันต่อมาจากอู่ช่างนกเดี๋ยวไปดูน่ารักจริงๆคันนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่าเฮ้ยถ่ายวิดีโอถ่ายเสร็จแล้วลืมยังไม่ได้ลง YouTube เลยลบก่อน <laughs> ไปดูกันใหม่อีกรอบหนึ่งเชิญครับ นี่ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองที่พี่ต่ายตั้งใจถ่ายให้ดูในวันนี้แต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้อัพลงเลยนะครับ ลบออกไปซะแล้วไม่เป็นไรเราถ่ายใหม่รอบที่2อาจจะดีกว่ารอบแรกก็ได้คันนี้นะครับจะเป็นรถของพี่เปิ้ลนั่นเองซึ่งต่อมาจากอู่ช่างนกเลยนะซึ่งช่างนกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีฝีมือมากๆในการต่อตัวถังรถบรรทุกนะครับโดยเฉพาะรถเกี่ยวกับ ขนควายขนอะไรอย่างเงี้ยช่างนกต่อสวยมากๆนะและเรื่องการแปลงหน้า เดิมเป็นหน้ากิ๊กก้าอะไรเงี้ยช่างนกถือว่าทำได้สุดยอดมากๆอู่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองคันนี้นะครับเป็นของลูกค้าพี่เปิ้ลนั่นเองโดยนะครับเจ้าคันนี้มันชื่อรุ่นว่าเจ้าตัว NLR 130 นั่นเองจัดอยู่ในอีกหนึ่งตระกูล2ตันอัพหรือหลายๆท่านก็อาจจะเรียกว่าเฮ้ยเจ้า4ล้อเล็กนะครับอันที่จริงมันไม่เล็กนะว่าเพราะว่ามันบรรทุกได้เยอะกว่าเจ้ารถปิกอัพนั่นเองคันนี้นะครับราคาเงินสดหัวเก๋งเจสซีเนี่ยจะอยู่ที่ 967,000 บาท 967,000 บาทนะอันนี้ยังไม่ได้รวมพวกส่วนลดแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆซึ่งเราก็สามารถมาสอบถามกันได้นะเอามาดูกันนะครับเริ่มจากเจ้าตัวกระจกมองข้างของเขาเนี่ยโดยปกติมันเป็นสีดำนะครับตัวนี้ช่างนกก็จัดให้เป็นโครเมียมสวยๆไปเลยนะครับแล้วก็ตัวใบปัดน้ำฝนเนี่ยก็มีการใส่โครเมียมเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันมันยังทำให้เจ้าตัว NLR 130 คันนี้นะครับน่าดูเป็นอย่างยิ่งเลยส่วนกระจกมองข้างที่อยู่ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันแม้ว่าจะเป็นเจ้าตัวที่ไว้ มองบริเวณด้านข้างของรถหรือแม้แต่เจ้าตัวที่บริเวณไว้ส่องด้านหน้าของรถนะครับมันก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันส่วนหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่นะครับที่เป็นกระจังหน้า2ชั้นสีโครเมียมนั่นเองแล้วก็รุ่นนี้นะครับมันมาพร้อมกับไฟหน้าใหม่ด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่ใช้ไฟหน้าแบบนี้นะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ใช้หลอด LED ด้วยนะแล้วก็มีเจ้าตัวไฟ daylight มาให้โอ้โหดีนะไม่สามารถมันยังปรับระดับไม่ได้นะครับถ้ามันปรับระดับไม่ได้ถ้ามันปรับระดับได้4ระดับเหมือนปิกอัพเนี่ยโอ้โหมันก็ถือว่าเทียบเท่าความหรูหราเลยแหละตัวกันชนหน้าของมันโดยปกติจะเป็นสีขาวนะครับอันนี้ช่างนกก็จัดเลดมาให้เลยเรียกได้ว่าโอ้โหเงาทั้งคันเลยทีเดียวเงาทั้งหน้านะครับสำหรับเจ้าตัว NLR คันนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกของมัน โดยปกติเนี่ยมันจะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็น LED จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ1หลอดช่างนกจัดมาเลยนะครับ2 4 6 8 10 หลอดโอ้โหฝั่งละ10 หลอดนะครับเรียกได้ว่าเจิดจรัสเจิดจ้ากันแน่นอนนะครับเจ้าตัวนี้เฮ้ยมันมี Teletech มาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าผู้ช่วยในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวโดยเจ้าตัว NLR คันนี้นะครับมีการติดตั้งกันศาสตร์โดยปกตินะกันศาสตร์ของมันเนี่ยก็จะมีเห็นเฉพาะปิกอัพใช่ไหมเราเห็นเฉพาะปิกอัพแต่ว่าตัวนี้รถใหญ่เขาก็มีนะแล้วก็จะเป็นโครเมียมด้วยคิ้วด้านข้างประตูนะครับตรงขอบยางมันก็มีการติดตั้งโครเมียมเข้าไปด้วยเรียกได้ว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับไม่ผิดหวังสำหรับคนที่ชอบรถบรรทุก สติกเกอร์นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยซึ่งรถใหญ่เนี่ยเขาต้องติดตั้งทุกคันนะครับไม่งั้นจะตรวจสภาพไม่ผ่านเพราะว่าถ้าสมมติเราขับรถตอนคืนตอนกลับรถอะไรไม่ที่เห็นมีคลิปอุบัติเหตุนะครับไม่มีตัวสะท้อนแสงตรงนี้นะครับรถเล็กไม่เห็นปรากฏว่าชนเข้ากลางลำเลยโอ้โหอันนี้ก็บาดเจ็บกันไปนะตัวมือจับนะครับก็มาพร้อมกับเจ้าตัวโครเมียมเฮ้ยมีจานรองมือเปิดมาให้เลยสุดยอดนะครับไม่แพ้รถปิกอัพเลยคิ้วล้อของมันเนี่ยช่างโน้ตก็จัดเป็นเจ้าตัวโครเมียมมาให้เหมือนกันโอ้โหครบจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว NLR คันนี้แล้วก็ยางของมันเนี่ยมาพร้อมกับเจ้าตัวยางมิชลิน XCD เป็นยางบรรทุกที่ขึ้นชื่อมากๆนะโดยปกติเนี่ยมันจะอยู่ในรถปิกอัพที่เป็นรถคอกนะยาง 2 2 5 7 5 15เนี่ยแต่ว่าตัวนี้นะครับ มันถูกมาใส่ในเจ้าตัว4ล้อเล็ก NLR นะก็มั่นใจในเรื่องการบรรทุกการรับน้ำหนักกันแหละเพราะปิกอัพมันแบกแต่ละทีก็5ตันนู่น4ตัน5ตันนะครับนี่มีการเดินท่อใหม่ด้วยเป็นท่อเลดทั้งเส้นนะครับโอ้โหไม่ผิดหวังจริงๆนะสำหรับเจ้า NLR คันนี้โอ้นะครับถังน้ำมันตัวนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่ามันเป็น7น่าจะ76ลิตรเท่ากับปิกอัพนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ตัวถังของมันเนี่ย หลายๆท่านเห็นโอ้ทำไมตัวถังเลด คันนี้มันสวยจังเลยนะครับมันต่อแพงไหมอันนี้พี่ต่ายก็ไม่ทราบนะต้องไปถามพี่เปิ้ลเอาแล้วทีนี้นะตัวถังนี่หลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวถังมือหนึ่งแน่นอนมือหนึ่งเนี่ยไม่นะคันนี้นะลูกค้าเอามาเป็นคือลูกค้าพูดตรงๆนะลูกค้าไปเอาตัวถังที่เป็นมือสองมานะครับแล้วก็เอามาให้ช่างนกเนี่ยทำดัดแปลงใส่นะครับซึ่งสภาพตอนที่เอามาเนี่ยมันก็ไม่ได้จะสวยแบบนี้หรอกมันก็เอาโอเคแหละตามการใช้งานเนาะมีการบุบยับยุยี่ช่างนกก็มาเปิ้งปังเปิ้งปังเคาะนู่นทำนี่โป้งปังโป้งปังแมคโครจกจึกจึกจึกดึงนู่นดึงนี่ของเขานั่นแหละที่เห็นตามเฟซเขาอะมันยังทำให้ออกมาสวยงามแบบนี้นะครับแล้วมีการ์ดกันชนที่เป็นตัวเลดให้ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่า การ์ดกันชนด้านข้างนะครับมันเป็นเลดโอ้ครบจริงๆแล้วก็ตัวเจ้าตัวล้อหลังของมันก็จะใช้เจ้าตัวยางมิชลินเช่นเดียวกันซึ่งมันเป็นยางบรรทุกนะครับไซส์ยางมันก็ขนาดเดียวกับด้านหน้าเนาะที่เราดูเมื่อกี้ก็คือ 22575 นั่นเองแต่ว่าตัวนี้นะจะมาพร้อมกับเจ้าตัว Max Giant นะครับมันเป็นเจ้าตัว Max บรรทุกนะมาพร้อมกับเพลาลอยตัวนี้มันก็ติดรถอยู่แล้วไหม แต่ว่าเจ้าตัว Max Giant ถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะครับมันเป็นบริษัทเดียวกับเลนโซ่แม้เพราะว่าเห็นตัวแทนเขาเข้ามาอยู่เสนอแม็กรถบรรทุกนะครับนี่พอมาดูเอ๊ะมันเป็นเจ้าตัวแม็กใจแอนนี่เองนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายของมันเนี่ย มันจะมีเจ้าตัวกันชนที่เป็นเลดตัวนี้มันเป็นเลดนะมันเป็นชิ้นทั้งหมดเป็นเลดทั้งหมดเลยนะมันไม่ใช่ว่าเป็นเหล็กนะเลดเลดเลดโอ้โหลงทุนมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูด้านท้ายของเขานิดนึงนะครับด้านท้ายเนี่ยมันก็จะมีการติดเจ้าตัวเม็ดทับทิมซึ่งเป็นสีแดงมาให้เนี่ยก็จะติดเรียงกันไปเลยข้อดีของการติดทับทิมแบบนี้นะครับมันดีตรงที่ว่ามันทำให้รถคันอื่นนะเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองเวลามองแต่ไกลนะครับตัวไฟท้ายของเขาเวลาถอยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวหลอด LED ไฟท้ายโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นหลอดไส้ใช่ไหมครับหรือว่าเจ้าหลอดไฮโดรเจนแต่ว่าคันนี้นะครับช่างนกก็จัดไปเลยว่านะไฟ LED บึบวับบึบวับแล้วก็โอ้โหมันชอบจริงๆตัวนี้มันเป็นเลดมันเป็นเลดเนี่ย ปกติพี่ต่ายใช้เครื่องคั้นกะทิมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันจะไม่เป็นสนิมนะแล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็จะมีไอ้ตัวชักตัวเนี้ยมันเอาไว้มารับตัวฝาท้ายเนี่ยเวลาที่เขาเปิดนะครับก็จะเอาตัวชักเมื่อกี้มารับน้ำหนักนั่นเองมันสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนโอ้ยทำไมมันเลื่อนง่ายจังเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว NLR คันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายว่าจะพูดอะไรต่อนะเมื่อกี้ นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของมันเนี่ยตัวเครื่องยนต์ของมันเนี่ย มันจะมีให้เลือกอยู่ 2 ตัวนะก็คือเครื่องยนต์100 1,000 3,000 เท่ากันนั่นแหละ 3,000 ซีซีเท่ากันนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีเครื่องยนต์ซึ่งเป็นของเจ้าคันนี้ซึ่งมันเป็นตัว 130 แรงม้าแต่ว่าถ้าเจ้าตัว NLR Lite นะมันจะเป็นเครื่อง 3,000 เหมือนกันแต่ว่ามันจะอยู่ 104 แรงม้าแล้วก็ราคามันก็จะมีการแตกต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้ก็เราสามารถเลือกใช้งานให้ตอบโจทย์การใช้งานของเราได้เพื่อเพิ่มผลประกอบการทางธุรกิจของเรานั่นเอง เลือกใช้รถถูกรุ่นนะครับก็เพิ่มผลกำไรนะแล้วคันนี้นะโดยปกติมันจะไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกแต่ว่าตอนนี้นะเจ้าตัว NLR มันมีเกียร์อัตโนมัติมาแล้วหรือว่าที่เราคุ้นชื่อกันในเจ้าตัวรุ่นสมูทเตอร์นั่นแหละมันคือเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติเอ้าตอนนี้นะครับก็8โมงแล้วสายที่สุดตอนที่เคยถ่ายคลิปมาขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับใจใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ